ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็จะมีการสวดมนต์ข้ามปีเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีการจัดพิธีรับมอบไฟพระฤกษ์นำมนต์พระราอนุรามพระพุทธมนต์ประธานเตรียมประกอบพิธีสวดมนต์ข้ามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เสริมสิริมงคลรับศักราชใหม่เช่นกันครับ
คุณชนะพงษ์
ที่วัดศรีอุบลรัตนารามจังหวัดอุบลราชธานี
มีหก
ร้อยตรีสรมงคลมงคลศิริรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีรับไฟพระฤกษ์และนำมนต์และนามพระพุทธมนต์ประธานจากสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่ออัญเชิญไปใส่ในพิธีสวดมนต์และปฏิบัติธรรมข้ามปีใหม่บริสุทธิ์ด้วยใจถวายพระราชกุศลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โดยมีพระราชธรรมสุธีเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีฝ่ายธรรมยุตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และเจ้าคณะอำเภอและผู้แทนทุกอำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีได้เข้ารับไฟพระฤกษ์และนำมนต์น้ำพระพุทธมนต์ประธานของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเพื่อไปประกอบพิธีในพื้นที่อำเภอต่างๆมีหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการประชาชนเข้าร่วมในพิธีเทื่อนี้ ปีดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลแก่บ้านเมืองและประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีเนื่องในวาระส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่โดยมีหัวหน้าส่วนราชการพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีท่ามกลางบรรยากาศความสงบเรียบร้อยและเปี่ยมด้วยศรัทธาการได้รับพระประทานน้ำพระพุทธมนต์และไฟพระฤกษ์เทือนี้นับเป็นพระเมตตาคุณอย่างหาที่สุดมิได้แก่พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีสร้างขวัญและกำลังใจเสริมความเป็นสิริมงคลและเป็นส่วนร่วมจิตใจให้ประชาชนร่วมกันตั้งมั่นในคุณงามความดีอธิษฐานจิตถวายเป็นพระราชกุศลและก้าวสู่ปีใหม่ด้วยความสงบสุขและความเจริญรุ่งเรืองครับ